นี่นะคะ น้องมินอานะคะ มาเปลี่ยนที่นอนนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ น้องมินอาเป็นไวรัสนะคะ ไวรัสลงคอ ก็จะมีน้ำมูกไหลนะคะ แล้วก็หายใจไม่ออกนะคะ ตัวร้อนนะคะ หมอก็เลยให้แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลดูอาการนะคะ อันนี้ก็เพิ่งหายหยุดร้องนะคะ ก็ร้องตลอดเลย กำลังรื้อของแบบเยอะมาก รื้อทุกอย่าง ไข้ตอนนี้ก็ลดแล้วนะคะ ตอนแรกน้องมินอาเนี่ยเข้ามา เอ่อ ไข้อุณหภูมิก็เกือบ สามสิบเก้า องศานะคะ หมอก็เลยให้แอดมิดเลย ตอนนี้ไข้ลดเหลือ สามสิบเจ็ด แล้วนะคะ ก็หลายรอบอยู่ค่ะ เริ่มดีขึ้นละ ไข้ลดและ เริ่มสำรวจพื้นที่ชอบมากนะคะ เกะ ชอบมาก หมอสรุปว่าไม่ต้องให้น้ำเกลือนะคะ เพราะว่าน้องยังทานได้นะคะ แต่ว่าอาจจะทานนมไม่หมด แต่ว่าไม่ต้องให้น้ำเกลือค่ะ เอาผ้าเน่าของเขามาด้วย นี่ค่ะ ห้องก็ ห้องก็สีชมพูเลยนะคะ ชมพูชมพู มินาทำอะไรคะ ตอนนี้นะ มินอาก็ได้เจอหนังสือแล้วค่ะ พยายามจะเปิดหนังสือดูนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องมินอาก็ได้กินผลไม้นะคะ นี่นะคะ ได้อาหารของน้องมินอามาแล้ว อะไรเอ่ย แกงจืด วุ้นเส้น แล้วก็หมูสับนะคะ ก็ข้าวต้มนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้น้องมินอากินไปชิ้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องมินอาก็นอนเล่นแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็โวยวายนะคะ เปลี่ยนชุดเพราะน้องมินอาอาเจียนออกมาเยอะนะคะ กินยาแล้วก็อาเจียน กินยาแล้วก็อาเจียนนะคะ ป๊าป๊าเขาก็มาเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องมินอาอยากนั่งรถเข็นมินอาและป๊าป๊าของเขานะคะ ก่อนที่จะเฝ้าไข้น้องนะคะ ทุกคนต้องได้สวอปทั้งหมดนะคะ ทุกคนเลย แต่ว่าเขาจะอนุญาตให้แค่ห้องละสองคนนะคะ ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ในการที่จะดูแลน้องนะคะ นี่น้องมินอาอ๋อง่วงแล้วในวันนี้มีข้าวต้มนะคะ กับไข่ไข่ต้ม นี่คือสภาพคนแบบงอแงเรางอแงนะคะ อันนี้นะคะ น้องมินอาตอนภาพที่ยังไม่เจอพยาบาลนะคะ เพราะว่าพยาบาลมาทีไร ก็ร้องทุกรอบนะคะอ่ะยิ้มหวานหน่อย หวานแฉ่งเลย โอ้ยยิ้มหวานมากเลยอ่ะ
หายแล้วหายแล้วมั้ง
ยิ้มหวานหายแล้ว มินอาหายแล้วโอ้ยเก่งมากนี่
<laughs>
อ่ะกินยาก่อน
นี่เนี่ยของมาอ่ะปิดอ่ะปิดอ่ะ
อืม เริ่มแล้ว
โอเค
กินยาเองลูกแค่กินยาเอง
โอเค
โอ้โหเป็นเด็กดีไม่ร้องเยอะอ่ะโอ้โหทำไมร้องน้อยอ่ะ
อ่ะอีกตัวหนึ่ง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 
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะ
มามามา
อืมกินกินกิน
เก่งมากมินอาเก่งที่ส
โอ้โหเก่งอุย่างเลย
ด มินอาเก่งที่สุด
โอ้
อ่าจะทำเหมือนอ้วกทำนอนไว้ทำนอนไว้เพราะว่าเขาอ้วกหลายรอบแล้วนะคะแบบ
เอาน้ำ เอาน้ำล้างปากไหม
กินยาปุ๊บอ้วกกินยาปุ๊บอ้วกกินยาปุ๊บอ้วกจึงตุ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 งหลังจากที่ป้อนยาเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ร้องสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ทำให้เขาอารมณ์ดีก็จะมานอนเล่นแบบนี้นะคะในนอนเล่นไปเปาะแปะเปาะแปะกันไปนะวันนี้นะคะเป็นวันที่น้องมินอาต้องอยู่ต่ออีกวันหนึ่งเพราะว่าเป็นไวรัสกล่องเสียงอักเสบนะคะใช่ปะ เป็นกล่องเสียงอักเสบนะคะ ครูปอะค่ะที่คุณหมอบอก ไวรัสลงกล่องเสียงไปเรียบร้อยต้องพ่นยานะคะก็เลยต้องอยู่แล้ววันนี้วันคริสต์มาสจะพาน้องมินาไปดูต้นคริสต์มาสก็อดเลยน้องมินาก็เลยต้องใส่ถ่ายรูปก่อนนะคะ นี่ป๊าป๊าก็คอยดูแลอยู่ข้างๆน้องมินอายืนหน่อยค่ะ น้องมินอายืนหน่อยค่ะ น้องมินอายืนเร็ว ยืนเร็ว ยืนเร็วสตาลีน่า นี่ค่ะ น้องมินอาก็ ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยปีนี้อดไปเที่ยวเลยเออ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 มาม่าอุตส่าห์ pre-order มาให้ เออ อ่ะ เริ่มแบบไม่เอาละ ฉันไม่อยากจะใส่ชุดนี้แล้ว ใช่ไหม ทำไมทำไมมันคันเหรอหมาม้าไปซักอบเรียบร้อยแล้วนะ ทางนี้ลูก ห้องเราอยู่ทางนี้ นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่นั่งโซฟาเล็กเร็ว ตาลีน่าถูกวัดไข้นะคะ ตาลีน่าเบบี โอ้มีไข้เหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย
ลุ่มๆเฉยๆเสร็จแล้ว
ลุมๆเนาะ
บ๊ายบาย
อ่า <laughs> พอยังอยู่ตรงนี้พอไหมพอไหม อ่าพอไหม ปะปะ ไปยังปะ ถ้าไม่เข้าหมาม้าจะให้ไปอยู่กับพี่แล้วนะ ไปแล้วนะปะ ปะ ป๊าป๊ากับหมาม้าไปแล้วนะ ก็มาสิก็มา อืมอืมอืม ปะ อ่ะเรียบร้อยโอ้ยสภาพ โอ้ย
แม่
สิบนาที
แม่ยาแห้งแล้วนะยาพอเขาใส่ยาเขาจะใส่มาตรงเนี้ยแล้ว
ขาดใจ นี่ค่ะน้องมินอาเบื่อมาเดินเล่น แล้วก็นั่งถอดหน้ากากออกเอง คันอะไรสักอย่างหนึ่ง โซฟานี้ชอบมาก โอ้ เจ็บไหม สาม
ตอนนี้ครับเราก็ได้เก็บของเตรียมอพยพครับ คุณหมอพร้อมให้เราออกโรงพยาบาลได้แล้ว น้องมินไออากาศดีขึ้นแล้ว แล้วก็ไม่มีไอคอกแคกคอกแคกแล้วก็ ก็เลยจะเตรียมกลับบ้านนี่ จะเตรียมของกลับบ้านแล้ว ไปกลับบ้านกันเดี๋ยวเปิดประตูก่อน กลับบ้านกลับบ้าน กลับมือกลับมือ กลับมือ กลับมือกลับ
ดีใจปะเย่ เย่แล้ว
กลับบ้าน
เย่
อยู่มาหลายวัน
เบื่อแล้วอยากจะกลับบ้านไปแล้วใช่ไหมลูก bye bye ทุกคน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มินอา bye bye มินอาหน้าเธอนิ่งมาก หน้าไม่ joy เลยเหรอ หน้า joy ไหม joy ไหม ถอนหายใจอีก จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ช่องการเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เอ่อทั้งหมดค่ารักษาพยาบาลนะคะ สี่วันของน้องมีนานะคะ อยู่ที่ เราต้องบอกก่อนว่าเราทำประกันไว้นะคะ ทำประกันชีวิตเลยแบบ ง่ายมากสำหรับการที่จะมานอนห้องนะคะ ก็ ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณที่เราคาดเดาไว้ประมาณสักห้าหมื่น แต่ว่าอันนี้นะคะ เกินคาดค่ะ ถูกมากไม่แพงเลย ประมาณแค่ สองหมื่นเจ็ดนะคะ นี่ สองหมื่นเจ็ดเก้าร้อยสิบหกบาทนะคะ ทั้งหมดเลย เพราะเขามีส่วนลดด้วยนะ ที่โรงพยาบาลมีเขามีส่วนลดด้วยนะ โรงพยาบาลวิภาวดีนะคะ แล้วก็ แม่เองก็จ่ายส่วนต่างแค่สามร้อยบาท โอ้โห คือคุ้มไหม คุ้มมากเลยนะ ส่วนต่างตรงนี้ก็คือส่วนต่างของค่าหมอนะคะ ที่เราซื้อเราซื้อไว้แค่ หนึ่งพัน บาทต่อวัน แต่อันนี้คือค่าหมอที่นี่อยู่ที่หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เลยมีค่าจ่ายส่วนต่างนะคะ สามร้อยบาท ซึ่งนี่ได้ยากลับไปเพียบ อันนี้เขาบอกว่าเด็กเยอะมากตอนนี้เพราะว่าเด็กเป็นหวัดเยอะมากเพราะส่วนใหญ่คือช่วงนี้มันเป็นช่วงอากาศเปลี่ยนนะคะก็เลยก็เลยเอ่อมีเด็กๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเข้ามานะคะนี่น้องมินอานะคะหายเรียบร้อยแต่งชุดน่ารักน่ารักพร้อมกลับบ้านเลยค่ะนี่นะคะพาน้องมินอาลงก่อนนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะเนาะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ให้กับ kidruk Channel ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายมินอาเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วบ๊ายบายมินอาเก่งมากเลยไปค่ะ